ดีๆนะคะพาคุณผู้ชมไปเปิดอาชีพแปลกกันสักหน่อยนะคะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับปูดำที่สำคัญเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์เพียง2อย่างบวกกับความชำนาญว่าแต่จะเป็นอาชีพอะไรตามไปหาคำตอบจากข่าวนี้กันค่ะ
กลางจะมัดแบบนี้
มาแล้วค่ะนี่แหละค่ะที่กำลังชมอยู่นี้คืออาชีพมัดปูดำนั่นเองคุณผู้ชมค่ะอาชีพที่ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะคะเพราะว่ากันว่าคนที่ทำอาชีพนี้ต้องใช้ความชำนาญเพราะว่าถ้าจับปูไม่ดีเนี่ยก็จะโดนก้ามปูอวบๆหนีบได้แผลกันไปเลยนะคะ
แต่กรุงเทพลงไปยัน นู่นอ่ะ อันนี้ปูไข่
นี่โลเท่าไหร่
ดีดี้เนี่ยตามไปเจอคุณสถาพรจันท่าจีนนะคะหรือว่าพี่น้อย
อันนี้เราส่งยังไงอ่ะส่งพ่อค้ามารับหรือส่งทาง
เป็นอดีตเกษตรกรเลี้ยงกุ้งอยู่ที่อำเภอเมืองตราดวัย
ส่งรถล่อง
59 ปีเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการมัดปูดำนะคะดูจากการมัดนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญจริงๆเพราะว่าไวแล้วก็คล่องแคล่วอย่างมากเลย
รถเคาะ แต่มันจะมีช่วงที่เยอะกับ
คือพี่น้อยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพื้นเพเป็นคนจังหวัดสมุทรสาครหลังมีครอบครัวที่จังหวัดตราดแล้วก็เลิกจากการเลี้ยงกุ้งมานะคะจึงได้รับจ้างหลานชายที่เลี้ยงปูดำในบ่อธรรมชาติเนี่ยมาทำหน้าที่มัดปูดำนั่นเองส่วนวิธีการที่พี่น้อยใช้มัดปูดำนะคะเขาเรียกว่าเป็นการมัดแบบทางภาคกลางค่ะนั่นก็คือ
ไม่เยอะ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะ ตายง่ายนะมันไม่ใช่ มันแค่ว่าไม่ให้มันเดินแต่
มัดทุกนิ้วปูด้วยเชือกฟางนะคะก็จะทำให้ตัวปูเนี่ยไม่สามารถเดินได้จากนั้นเนี่ยก็ใช้
การดำรงชีวิตอยู่ได้นาน
คือไม่ให้มันเดิน
กระสอบที่เจาะรูเอาไว้เพื่อเตรียมส่งให้กับรถวิ่งอาหารทะเลนะคะเพื่อนำไปส่งที่ปลายทางที่สั่งซื้อเข้ามาค่ะพี่น้อยเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าที่เห็นมัดจนชำนาญแบบนี้เนี่ยก็ผ่านการถูกปูหนีบนิ้วมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะคะเมื่อถามถึงรายได้เนี่ยพี่น้อยก็บอกว่า
สะดวกกับการซื้อขาย
เอาเข้าจริงๆคุณผู้ชมก็แล้วแต่หลานชายจะให้เนาะโดยจะมีปูให้มัดทุกวันนี่แหละค่ะหมุนเวียนไปตลอดทั้งปีถึงแม้จะได้เงินไม่มากนะคะแต่พี่น้อยก็บอกว่าก็ยังดีค่ะเพราะว่ายังไงก็มีรายได้เข้ากระเป๋าเลี้ยงดูครอบครัวทุกวันนะคะถ้ามองในแง่อาชีพสร้างรายได้นะคะคุณผู้ชม
ที่ไหนอะเจอไหน
สารข้ามไหม
นี่ก็เป็น วิถีชีวิตนะคะของคนเมืองตราดนะคะที่เขามีอาชีพ
ส่ง 50 อันนี้ 300
นี่โลอะไรเนี่ย
รับจ้างมัดปูดำนะคะเป็นรายได้เสริมของเขานั่นเองค่ะ
นี่ 300 ราคาส่ง
นี่ส่งห้างนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ